สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับ ระบบสะสมพรสวรรค์สุดแกร่งตอนที่ 10 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่ 10 ศูนย์บริการนักรบ ศูนย์บริการนักรบคือสถานที่ที่นักรบต้องมาก่อนออกล่านอกสถานที่ พวกเขาจะแลกเปลี่ยนวัตถุข้อมูล รวมถึงรับภารกิจที่ออกโดยหน่วยงานหรือบุคคลก็ตามเพื่อรางวัล การจะไปฝึกที่โซนป่า ยา อาวุธ เสบียง เพื่อเอาชีวิตรอดทุกอย่างต้องเตรียมให้พร้อม ถ้าเจอร้านเดียวที่ขายทุกอย่างครบเลยก็คงดี ตึกซุยอี้เหมือนจะเป็นร้านในเครือของสหพันธ์การค้าซุยอี้ที่โด่งดัง สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ ผมจะไปอยู่ที่โซนป่าช่วงหนึ่งเลย อยากจะซื้อของจำเป็นทั้งหมดไว้ มีอะไรแนะนำไหม คุณลูกค้ามาถูกที่แล้วค่ะ ทางร้านของเรานั้นมีครบตั้งแต่อุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้น ไปจนถึงย้ายสำมะโนครัว ส่วนใหญ่แล้วนักรบทุกคนนั้นนิยมซื้อแบบเซตกำลังมีราคาโปรโมชั่นด้วยค่ะ งั้นเอาเซตนั้นเท่าไหร่ครับ เซตหรูหรา600หินธาตุอายุดูน้อยๆแต่กระเป๋าหนักเสียว แสดงว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากแน่ๆเลิกตามฉันได้แล้วนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะช่วยแต่ว่าภารกิจของเธอมันยากเกินไป งูสองหัวเป็นอสุรกายคลาสกลางระดับ2อย่างน้อยก็ต้องมีพลังระดับนักรบระยะกลางถึงจะพอไหวนะ ขอร้องละค่ะ คุณช่วยเอาไข่อสุรกายกับหินธาตุทั้งหมดไปเลยก็ได้ ไปหาคนอื่นเถอะ น่าสงสารจังยังเด็กอยู่เลย แต่ไม่มีพ่อแม่ซะแล้ว ได้คนรับเลี้ยงอยู่ไม่กี่ปี ตอนนี้แม่เลี้ยงก็ป่วยไปอีก จำเป็นต้องใช้หัวใจแห่งงูสองหัว รักษาแต่มันนั่นเป็นอสุรกายคลาสกลางระดับ2เลยนะ ใครจะไปกล้าไปกันล่ะ ให้เงินเยอะๆหน่อย อาจจะพอมีนักรบระยะกลางสนใจ แต่ว่าเธอมีแค่ไข่อสุรกายที่ไม่ฟักมา10 กว่าปีแล้วใบหนึ่ง คลาสกลางระดับ2เทียบกับพลังของเราตอนนี้ มันก็น่าจะทายอยู่นะจำได้ว่าถิ่นของมัน คือภูเขาต้าซูเป็นจุดหมายของเราพอดี เธอดูน่าสงสารมากด้วยในเมื่อพอช่วยได้งั้นก็ช่วยหน่อยดีกว่า ภารกิจยังอยู่ไหม ยังอยู่ค่ะ ค่ะ คุณจะรับหรอคะ สาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กลับบ้านไปรอฟังผลนะ ฮะ มีคนรับจริงว่ะ ถือว่ากล้าเลยนะนั่นน่ะ อาจจะเห็นเด็กนั่นมันร้องไห้น่าสงสารก็เลยทำเป็นรับปลอบใจไปละมั้ง คุณหนูให้ฉันไปหยุดเด็กคนนั้นไว้ไหมคะ มีคนรับภารกิจก่อนแล้ว งั้นก็ไม่ต้องให้ถึงมือของพวกเราแล้วล่ะค่ะ จะว่าไปแล้วเด็กคนนั้นก็จิตใจดีใช้ได้เลยนะคะ ทั้งที่เป็นภารกิจที่กินแรงมากแท้ๆ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์รับเอาไว้ในยุคนี้ ถือว่าหายากทีเดียว ใช่ค่ะ 2 วันต่อมาโซนป่าภูเขาต้าซูในขอบเขต200 ลี้ของฐานลู่หยาง เป็นโซนค่อนข้างที่จะปลอดภัย และเป็นโซนที่นักเรียนมาฝึกประสบการณ์กันเป็นประจำ แต่โซนป่าของแท้ที่อยู่ใกล้กับฐานลู่หยางมากที่สุดก็คือภูเขาต้าซูที่อยู่ห่างออกไป100 ลี้ เป็นจุดที่ดีที่สุดในการฝึกฝนอย่างเข้มงวด และออกล่าเก็บไอเทมของนักรบ อสุรกายคลาสกลางระดับ2 ตั๊กแตนใหญ่เล็ก ครึ่งวันเจอไป10 ตัว เห็นผลการฝึกชัดเจนมาก ด้วยกำลังเสริมของพรสวรรค์สายฟ้า พลังของเราน่าจะถึง 50,000 จินแล้ว เพราะพลังที่ได้จากเลือดอสุรกาย กับการลงอาบในบ่อสมบัติฟ้าดิน ได้รับการขัดเกลาอย่างเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ คมผ่ามิติเข้าสู่ขั้นที่2 ฝีเท้าควันก็ขาดอีกแค่ก้าวเดียวก็จะบรรลุขั้นแรก บรรลุเมื่อไรค่อยไปหางูสองหัว ลู่หยางสถาบันที่หนึ่ง วันนี้เรียกรวม เพราะจะประกาศเรื่องการทดสอบรวมของสถาบันเหรอ เห็นว่าผอ.จะมาด้วยแหละ คนพวกนั้นใครอะ ดูไม่น่าคบหาสุดๆเลย เงียบหน่อย การแข่งขันออกล่าใหญ่ครั้งนี้จะไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมา เซินจิน ผอ.สถาบันที่หนึ่งลู่หยาง ปรมาจารย์ใหญ่แห่งการสู้รบ ปีนี้ฐานลู่หยางจะร่วมมือกับฐานสางเฟิงจัดการทดสอบสองเมือง มันจะไม่ได้มีแค่นักเรียนของสถาบันที่หนึ่งแล้ว แต่จะมีนักเรียนจากสถาบันอื่นๆในฐานเดียวกัน รวมถึงนักเรียนจากสถาบันทั้งหมดของฐานสางเฟิงด้วย อะไรนะ ทดสอบสองเมืองงั้นเหรอ ให้นักเรียนจากทุกสถาบันของสองฐานเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกัน งานใหญ่โคตร แบบนี้รางวัลก็ต้องใหญ่ แต่ก็ต้องอันตรายกว่าเดิมแน่ๆ ฉันรู้ว่าพวกเธอทุกคนกำลังกังวลอะไร สถานที่การแข่งขันครั้งนี้คือฐานรอบเมืองต้าซู อันตรายแค่ไหน คิดว่าฉันไม่ต้องพูดทุกคนก็คงจะรู้ดี ดังนั้นการประเมินครั้งนี้ เราจะอนุญาตให้นักเรียนจับกลุ่มได้ตามใจ หรือจะไม่เข้าร่วมก็ได้ ซึ่งแน่นอนในความอันตรายนั้นย่อมมีโอกาส เพราะเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่ เราทั้งสองถิ่นฐานจึงจะเตรียมรางวัลไว้มากมาย 10 อันดับแรกมีสิทธิ์ได้กันหมด โดยจะมีของรางวัลเส้น ถุงเก็บวัตถุ ทักษะวิสา เลือดอสุรกาย หินธาตุ โอ้โห โคตรเยอะเลย ลู่หยางสถาบันที่หนึ่งคาร์ดอีลิก น่าสนใจแฮะ ฉันจะต้องคว้ารางวัลมาให้ได้เลย ภูเขาต้าซูอาจจะมีอสุรกายคลาสระดับ 3 หรือว่าระดับ 4 ด้วยก็ได้ ท้าทายดี ซูโม่ไม่ได้มา ดีแล้วละ อันตรายขนาดนี้ไม่เหมาะกับเขาหรอก 3 วันก่อนเราเข้าสู่ขั้นนักรบได้อย่างราบรื่น พลังเพิ่มขึ้นมามาก อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ 10 อันดับแรกมาครอง ไปที่นั้นอาจจะได้เจองูสองหัวด้วย ขอแค่ได้ให้ได้หัวใจของมันมา ซูโม่ก็มีโอกาสเปลี่ยนพรสวรรค์ของตัวเอง ทำหาอะไรวะ ผลักกันทำไมเนี่ย ฐานลู่หยางแม่งกระจอกขึ้นทุกวันเลยวะ ไม่ทนไม้ทนมือสักคน สวีกัง อัจฉริยะจากฐานสางเฟิง พอได้ยินว่าต้องไปภูเขาต้าซู ก็เยี่ยวลาดกางเกงเลยดิ ตายตายสวีกัง อัจฉริยะที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของฐานสางเฟิง ผู้มีพรสวรรค์วิสาดาบประเภทสูง แถมยังเป็นนักรบระยะกลาง ยอมใช้เท้าอันสูงส่งของเขาเหยียบสวะของฐานลู่หยาง สนิทแนบแน่นขนาดนั้นเป็นเกียรติของพวกแกมากนะเนี่ย หาว่าไงนะ ดูถูกพวกเราขนาดนี้เลยเหรอ รอจบการแข่งขันก่อนเถอะ แล้วพวกแกจะได้รู้ว่าอาการเจ็บใจจนกากเลือดนั้นมันเป็นยังไง ฮึรู้สึกเจ็บใจอย่างนั้นเหรอ หาเชี่ยอยู่ๆก็โจมตี สวีกังใช่ไหม ในเขตของสถาบันห้ามทะเลาะวิวาท สถานที่เล็กๆอย่างฐานลู่หยาง มีคนสวยขนาดนี้ด้วยวะ ฮึ มัวทำอะไรกัน หยุดเดี๋ยวนี้เลย ออกเดินทางได้แล้ว ฮึ คนสวย ไว้เจอกันที่เขาต้าซูนะ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบสะสมพรสวรรค์สุดแกร่งตอนที่ 10 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะสุดท้ายต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ